สวัสดีค่ะ ไลฟ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันที่ 8 สิงหาคมค่ะ แป๊บนึงค่ะ ก็ว่าตั้งกล้องดีแล้วนะคะ พอจะขยับอีกก็ใช้การไม่ได้อีกแล้ว วันที่ 8 สิงหาคม เป็นอะไรที่ลำ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอ จะรอดีไหมคะ รอให้เข้ามาก่อน หรือว่าจะดูย้อนหลังกันคะ เรามาทำสตรอว์เบอร์รี่ปั่น ผลไม้ปั่นไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ จริงๆ แล้วก็ตั้งดีแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ สวัสดีค่ะคุณอู้ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ สรัญญาทำอะไรอีกก็ไม่รู้เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ สตรอว์เบอร์รี่ ลงวิดีโอคลิปสั้นไว้หนึ่งคลิปนะคะ ข้างนอกเมื่อกี้นี้ <laughs> ดูของเกลื่อนกลาดไปหมด โอ๊ย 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 โอ้โห สรัญญาจะบอกลาดีไหมเนี่ย <laughs> สรัญญาจะบอกลาดีไหมเอ่ย ไม่อยู่กับที่เลยนะคะ โอ้ย เป็นอะไรที่รู้สึก โอ้ย ซื้อไม่ถูกแต่หวยนะคะ <laughs> ซื้อไม่ถูกแต่หวยนี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ซื้อด้วยค่ะ โอ้ย <laughs> เป็นอะไรที่ <laughs> สรัญญานี่แย่มาก ขอโทษนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ว่าจะออก เพราะว่าจะได้ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้ที่ตั้งนะคะ นี่น่าจะได้แล้วนะคะ นี่ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ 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 เมื่อวานนี้ก็ตกลงไปดีนะคะ ไม่สูง ถ้าสูงสูงนี่แย่เลย คงจะพัง โทรศัพท์เพิ่งซื้อมายังจ่ายไม่หมดเลยนะคะ <laughs> คนตรงนะคะ คนตรงก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ มีอะไรก็ออกมาหมด สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนจะทำสตรอเบอรี่ ตอนแรกก็นะคะ สวยๆนะคะ ดูสิคะ โอ้ย เมื่อวานนี้เก็บนะคะ จะไลฟ์อีกก็เลยเก็บจนดึกแล้วค่ะ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวฝนจะตกอีกไงคะ วันนี้ก็เลยออกไปเก็บ ใครเข้ามาแวะเป็นกำลังใจให้สรัญญานะคะ ปลูกสตรอเบอรี่ ออกไปเก็บกลัวมันเน่าค่ะ เพราะว่าฝนไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่า พยากรณ์แต่ตอนนี้แดดออกนะคะ วันอังคารที่ 8 สิงหาคม เวลาเดินเร็วๆนะคะ ดื่มกาแฟไปด้วยกันค่ะ ดื่มกาแฟแก้วที่ 2 นะคะ เดี๋ยวกินข้าวไปแล้วนะคะ ดื่มกาแฟกินข้าวเสร็จแล้วก็กินข้าวกับนี่นะคะ กากหมูนะคะ โอ้ยทำกากหมู อร่อยมากเลยค่ะ ดีกว่าเบคอนอีกนะคะ เหลือเท่านี้นะคะ <laughs> จริงๆแล้ว <laughs> อร่อยค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะ โอ้ยคิดถึงบ้านเรา เมื่อวานนี้เจียวกระเด็นใส่จน <laughs> ขนาดไฟอ่อนๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสตรอเบอรี่ปั่นไปด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่ากล้วยมันไม่หวานนะคะ เดี๋ยวใส่กล้วยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจไม่เคยทำสตรอเบอรี่สมูทตี้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าทำแต่บลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะชิมกล้วยก่อนนะคะ ว่ากล้วยมันอร่อยหรือเปล่า ถ้ากล้วยไม่หวานก็ต้องเติมอย่างอื่นด้วยค่ะ กล้วยหวานค่ะ กล้วยอร่อยนะคะ กล้วยไม่ใช่ว่าจะอร่อยทุกร้านนะคะ สรัญญาเป็นคนที่เลือกนะคะ เลือกกินมาก เพราะว่าเราเลือกได้เราก็เลือกนะคะ อันนี้กล้วยไม่ใช่กล้วย เขาเรียกอะไรนะ ปลอดสารพิษโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่ามันอร่อยค่ะ ซื้อที่อีก้าควันตุม Luleå นะคะ มันอร่อยค่ะ <laughs> กล้วยไม่อร่อยทุกร้านนะคะ บอกตรงๆค่ะ ใส่กล้วยหนึ่งลูกนะคะ กล้วยหนึ่งลูก เดี๋ยวเราไปเอามาใส่กล้วยหนึ่งลูก แล้วก็แอปเปิลนะคะ ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะคะ แต่จะลองค่ะ เรามาลองไปด้วยกันนะคะ แอปเปิลนี้ก็ ซื้อไม่แพงนะคะ คือเอามาปั่น เป็นคนชอบผลไม้ปั่น จริงๆ แล้วแอปเปิลนี่ไม่ใช่สรัญญานะคะ แต่ว่าสรัญญาก็ชอบค่ะ คือบังคับตัวเองให้กินนะคะ กินข้าวไปแล้ว ดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้วแล้วนะคะ แก้วนี้แก้วที่สองค่ะ เมื่อวานนี้ตัดหญ้าทำงานบ้านเยอะนะคะ ก็เลยตื่นสายอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะมีใครโทรเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่านะคะ หวังว่าไม่มีใครโทรมาแบบกำลังไลฟ์สดอย่างนี้ <laughs> ลองไลฟ์อีกช่วงหนึ่งนะคะ คุณอู้ ถ้าคุณอู้ยังฟังอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆจะไลฟ์อีกนะคะ วันนี้หลานสาวจะมาหาค่ะ จะไลฟ์สองช่วง ก็ลองทำดูนะคะ ไม่ได้เครียดอะไรมาก จะหั่น ปกติก็จะหั่น แอปเปิลนะคะ คอยดู เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ เพราะว่าสรัญญาก็ทำครั้งแรกค่ะ ปกติแล้วถ้าทำส้มหนึ่งลูกนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ ก็จะคั้นเอาน้ำนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ อุ้ยเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านเรานะคะ แม่ปลูกมะนาว โอ้ย มะนาวดกมากที่บ้านนะคะ แต่ว่าไม่รู้ขากลับไปนี้จะดกหรือเปล่า ดกแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวจะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ <laughs> เผื่อเขาจะถ่ายให้เนาะ สตรอเบอรี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ สบายดีนะคะวันนี้คุณอุ ค่ะ อันนี้ยอมรับนะคะว่าน่ากินมาก <laughs> ดีใจ ดีใจปลูกสตรอเบอรี่เป็นลูก ก็คือจะเอาแต่น้ำมันนะคะ เพราะว่ากากใยมันก็ออกมานี่เหมือนกันนะคะ ค่ะ สีส้มสวยนะคะ สีส้มเป็นสีของวันพฤหัสบดี สีชมพูนี่นะคะ ก็สีวันอังคาร <laughs> จริงๆแล้วเสื้อผ้ามีทุกสีนะคะ ทุกวัน มีทุกวัน เปลี่ยนวันละสีค่ะ ใส่สีตามวันนะคะ ก็คือเล่นๆสนุกๆนะคะ แต่ก็เชื่อเรื่องราศีด้วยนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะลูกหนึ่งเนี่ย ได้ถ้วยตวงเลยมั้งคะเนี่ย ก็มะนาวนะคะ มะนาว ชอบทุกสีเลยค่ะ บ้านเรากี่โมงแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ้านเราก็จะกี่โมงนะคะ 3 โมง 5 ชั่วโมงต่างกันหรือเปล่าคะ ที่เมืองไทย ก็จะทำแค่เสร็จนะคะ ประมาณ 10-20 นาที โอเคนะคะ คุยกันไปด้วย นี่นะคะ ทำเอาแต่น้ำนะคะ โอ๊ย มะนาวลูกนี้ไม่ค่อยมีน้ำ <laughs> เพราะว่า อ๋อ แฟนไม่ออกสื่อนะคะ <laughs> แม้แต่เสียงพูดเขา เขาเคี่ยวมากค่ะ สำหรับ เขาไม่ออก เขาไม่ชอบให้ทำนะคะ จริงๆ แล้ว เขาไม่ชอบ แม่เองก็ไม่ชอบนะคะ แต่ดูได้ค่ะ ส่วนตัวก็ทำไปนะคะ โอ้ ดูสิคะ โอ้ ได้นิดเดียวเองค่ะ มะนาวลูกหนึ่งนะคะ ได้แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สตรอว์เบอร์รี่เอากี่ลูกดีนะ เดี๋ยวนะคะ ขอโทษนะคะ อ่ะ อ๋อ ค่ะ แฟนเพิ่งกลับมานะคะ เขาเหนื่อย เขาพักผ่อน เขา <laughs> ชวนออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ไปนะคะ เพราะว่า เช็ดกล้อง อ๋อ เหรอคะ ไม่ชัดเหรอคะ ไม่ชัดเหรอคะ คุณโอ๊ค เดี๋ยวเราเอาลูก จะปั่นเราก็เอา ลูกที่ดูเหมือนจะเปรี้ยวๆ ก็ได้นะคะ เปรี้ยวๆ ลูกเล็กๆ ปั่นๆ ลูกใหญ่ๆ เราไว้กินสดๆ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดูแลเช็คให้ค่ะ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวทำไปชิมไปนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องใส่เยอะขนาดไหน แล้วรสชาติมันจะเข้ากันหรือเปล่า เพราะว่าครั้งแรกของสรัญญาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ที่ไปเห็นตอนไปเที่ยวบ้านเรานะคะ เห็นห้างบ้านเรา โอ้โห ทำใส่โหลไว้อย่างนี้สดๆ เลยนะคะ อร่อยค่ะ ไปทีไรก็ไปกินทุกทีเลยค่ะ ที่ห้างเดอะ อะไรนะคะ เทอร์มินอลนะคะ 21 นะคะ ชอบไปตลอด เขาทำมาไว้ โอ้ บ้านเรานะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ว่าไปแล้ว ที่นี่ไม่มีแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะปั่น วันนี้ไม่ใส่บลูเบอร์รี่นะคะ <laughs> วันนี้ไม่ใส่บลูเบอร์รี่ค่ะ มาค่ะ มา จะเหยาะๆ นะคะ ไม่ ก็จะปั่นแค่ เราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ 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 อุ๊ย อันนี้น้ำ อ๋อ เหรอคะ เป็น นี่กินตลอดเลยนะคะ จะทำ อันนี้ใส่น้ำ อุ๊ย อุ๊ย เสียงมาแล้วค่ะ <laughs> เสียงตำรวจมาแล้ว <laughs> เสียงตำรวจ <laughs> มาทุกที แป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> อ๋อ เหรอคะ ที่บ้านเราก็ราคาก็ เขาบอกเขาไม่อยากเข้ากล้อง เขาบอกเขาไม่อยากเข้ากล้องนะคะ แต่พอมาถึงเขาก็รู้ว่าเราเสร็จนะคะ แต่ว่าเขาก็ <laughs> ตลก ตลก <laughs> โอ้ย หล่อค่ะ ต้อง <laughs> สงวน ขอบคุณมากค่ะ Tycker du är så snygg. <laughs> หล่อมากนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ อร่อย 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 อร่อยมาก <laughs> กล้วยหนึ่งลูกนะคะ มะนาวหนึ่งลูก อร่อยค่ะ รสใหม่นะคะ <laughs> รสใหม่ของสรัญญา ใส่ ขอบคุณมากค่ะ สมูทตี้ โอ้ อร่อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำสวยๆ เนาะ <laughs> อ่ะ นี่นะคะ <laughs> ต้องไปให้คุณผู้ชายด้วยนะคะ ให้คุณผู้ชายด้วย นี่ค่ะ สตรอว์เบอร์รี่ผลไม้ปั่นนะคะ Saranya Thaemphudsa ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณอุ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สตรอว์เบอร์รี่ สตรอว์เบอร์รี่